ออกแล้วนะครับ โอ้กลางไม่ได้ว่ะมือเดียว สองมือว่ะ ออกแล้วนะ532โอ้439มาฝั่งนู้นนะครับ โอ้โห มีรุ้งกินน้ำ รถสินค้า532นะครับ รถก๊าซนะครับ 2-3 วันมาทีนะครับ ช่วงที่ผ่านมาก็มาดึกนะครับวันนี้มาเร็ว ที่ผมไปถ่ายมาดึกๆขบวนนี้ถ้าตามเวลาจะมาประมาณ บ่าย 3นะครับ บ่าย 3บ่าย 2นี่แหละ แต่ไม่เคยตามเวลาเลย4 โมงตลอดนะมา4 โมงตลอดเห็น ช้าร้อยตลอดนะครับ ทดสอบห้ามล้อหน่อยนะครับ เบรกเลยโอ้ดูคลายช้าเหมือนกันนะเนี่ย เร่งต่อแล้ว รุ้งกินน้ำก็ยังอยู่นะแต่ก็เริ่มจางแล้วนะเพราะว่า น้ำเริ่มหายแล้วนะครับรุ้งกินน้ำเนี่ยมันจะต้องมีละอองน้ำกับแดดนะครับ ตอนนี้แดดแรงมากนะครับ สวยดีจริงๆนะครับแม่เมื่อกี้โอ้โหได้ภาพสวยมากเลยถ้ามีรถมาสวนกันลงรางนี้นะบอกได้เลยว่า สวยไปกันใหญ่นะครับ ไปแล้ว ผ่านไปแล้วครับ532นะครับ แม่ถ้าผมอยู่ที่บ้านผมก็จะรอถ่ายที่บ้านนะครับ นี่มาดูที่บัวใหญ่นะครับ วันนี้เราน่าจะได้เห็นแค่ขบวนเดียวมั้ง เดี๋ยวรถ สินค้าจะมี556กับ553อาจจะเหลื่อมๆกันอยู่หนองพวงนะอาจจะได้ดูนะครับ อาจจะได้ดูอยู่ อาจจะเจอกันหลี